สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดนะคะก็จะมาแนะนำสวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะพี่ก็อายุนะคะหรือว่าพี่ๆน้องๆนั่นแหละนะเขาเรียกว่ามีอยู่แค่นี้ใน เฟซบุ๊ก เนาะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำค่ะวิธีการขายสินค้าให้ได้หนึ่งชิ้นนะคะทำยังไงดี แต่ขายให้ได้มากกว่าหนึ่งชิ้นก็ได้ในระยะเวลาห้าปีของพี่นิดในการขายของออนไลน์ค่ะขายดีขายปังนะคะบอกเลยสั่งอะไรมาก็ขายหมดไม่พอขายค่ะแบบเอาแบบลูกค้าโอนจองล่วงหน้าก็ยังว่ายังได้เลยค่ะทุกคนนะวันนี้เราอยากจะมาแบ่งปันนะคะวิธีการขายสินค้าให้ได้หนึ่งชิ้นแล้วก็วิธีการใช้สินค้าหนึ่งอย่างให้เฮงให้ปังนะคะ วันนี้พี่นิดสุดสวยนะคะก็จะมาบอกพวกคุณว่านะคะวันนี้ เอายังไงดี ยังไม่ได้เตรียมมาแต่มาพูดจากหลักความจริงนะในการ ใช้สินค้า ความเชื่อแล้วพี่นิดเอาให้ฟังนี่ วันนี้ค่ะนะคะ เราถ้ามีคนมาบอกคุณว่าเนี่ย ให้ทำแบบนี้นะให้เปลี่ยนที่วิธีคิดแล้วก็ดูแลจิตใจ ให้มีความสุขแล้วก็คิดบวกนะชีวิตเราถึงจะดีขึ้นหรือลงมือทำแบบ เยอะๆนะจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น คุณจะเชื่อไหมนะคะหลักๆคือต้องมีความสุขนะในการเหมือนบูชาปีเสียนะยกตัวอย่างเช่นการบูชาปีเสียเขาก็ก็จะบอกว่าให้ลูบหัวปีเสียแล้วก็ขอในสิ่งหรือท่องคาถา ในสิ่งที่ต้องการแล้วก็ให้มีความสุขปีเสียจะ เวลาขอเหมือนขอพรอะไรหรืออธิษฐานจิตอะไรก็จะได้นะเหมือนกัน กับการที่เนี่ยนะคะใช้กระเป๋าดักทรัพย์เหมือนกันนะคะวันนี้พี่นิดก็จะมาแนะนำว่าวิธีการใช้กระเป๋าดักทรัพย์แล้วก็วิธีการขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้ใบหนึ่งค่ะนะคะหลักๆค่ะต้องทำยังไงล่ะนะคะพี่นิดนะคะ ค่ะนะคะ ทุกคนต้องเรียนรู้วิธีคิดก่อนนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะได้กระเป๋าดักทรัพย์หนึ่งใบเพื่อไป ให้ตัวเองเฮงปังดึงดูดการเงินไหลเข้าทุกที่ทุกทางใช่ไหมนะคะอันดับแรกค่ะลูกค้าต้องเรียนรู้วิธีคิดนะคะจากคลิปมหากาพย์ก่อนนะยี่สิบเอ็ดวันนะคะแล้วก็จะทำให้ลูกค้าใช้กระเป๋าดักทรัพย์เห็นผลเฮงปังมากค่ะอธิษฐานจิตอะไรได้ดั่งใจนึกนะคะ อ่ะอ่ะพี่นิดก็จะมาแนะนำวิธีการขายกระเป๋าดักทรัพย์เป็นหนึ่งใบนะวันนี้นะคะ อ่ะยังไม่แนะนำวิธีการใช้นะขอแนะนำการขายค่ะ ต้องเนี่ยหลักๆคือไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าครูสิตานะคะ คลิปมหากาพย์ค่ะยี่สิบเอ็ดวันนะคะคุณสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันคุณได้ทุกอย่างหรือคุณเอาเข้ามาขายของออนไลน์ก็จะทำให้คุณยอดขายปังมากขึ้นค่ะทุกคนนะคะอ่ะนะคะ แล้วพี่นิดขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้หนึ่งใบแรกได้อย่างไรนะคะ เหมือนวันนี้คุณอยากจะมีรายได้เข้าบ้านสามร้อยบาทนะคะ หรือหลักหมื่น ในหนึ่งวันนะคะ หรือหลักสองสามพันในหนึ่งวัน คุณจะทำอย่างไร อันดับแรกค่ะ ให้เปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะว่า วันนี้เราจะมาขายของอะไรใช่ไหมเราต้องบอกตัวเองก่อนว่า ฉันทำได้ ฉันขายดี ฉันขายเก่ง ฉันขายได้ น่ะ ฉันทำได้อยู่แล้วนะคะ พอคุณเรียนรู้คลิปมหากาพย์คุณจะรู้วิธีแล้วแหละนะคะ คุณก็ใช้หลักในการใช้กฎแรงดึงดูดเลยค่ะนะว่า วันนี้ฉันมาโพสต์ขายเนี่ยทั้งวันฉันจะขายได้เลยนะพี่นิดยังไม่ถึงทั้งวันเลยค่ะ พี่นิดสามารถโพสต์ขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้หนึ่งใบสีดำนะคะ อ่ะพอคุณขายได้หนึ่งใบ คุณอย่าคิดว่าคุณจะขายได้แค่นั้นค่ะ คุณต้องคิดว่าคุณจะขายเขาอีกได้เยอะๆ เหมือนขายได้หนึ่งใบ คุณคิดไปเลยว่าคุณขายได้เป็นร้อยร้อยใบนะคะ คุณจะขายได้จากไหน ด้วยความเชื่อเราไม่คิดด้วยซ้ำว่าลูกค้าเก่าเราเนี่ยเขาจะ มันต้องมีสักคนหนึ่งอะที่เขาชอบแบบแบรนด์เนมค่ะทุกคน เขาชอบหนังแท้ค่ะนะคะ ลูกค้าค่ะที่ชอบหนังแท้หนึ่งในล้านคนหรือร้อยล้านคนห้าร้อยล้านคนในทั่วประเทศไทยเราหรือทั่วโลกเนี่ยค่ะจะมีคนที่ชอบแบบของแท้เข้าใจไหมหนังแท้แล้วก็แถมยังเฮง แถมมันใช้แล้วเฮงปังใช้แล้วรวยอ่ะเขาก็ต้องอยากได้จริงไหมนะคะนั่นแหละเราจะขายได้จากตรงนี้นะคะ คุณเรียนรู้คลิปมหากาพย์ปุ๊บคุณมาโพสต์ขายหาศึกษาหาความรู้ในกลุ่มค่ะมีค่ะนะคะพี่นี่ก็มีเพจมีกลุ่ม ให้ดูคุณก็โพสต์ขายเลยนะคะหลักๆคุณต้องรู้ด้วยว่ากระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยนะคะช่วยในเรื่องอะไรบ้างทำมาเพื่ออะไรนะคะเราต้องรู้แต่หลักๆที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะคะพอเราเรียนรู้คลิปมหากาพย์เสร็จปุ๊บ เรารู้แล้วว่าคิดบวกแบบนี้ที่เหลือเรามาโพสต์เลยนะคะ ก็จะมีในกลุ่มนะมีแม่กลุ่มของแม่ทีมก็จะสอนบอกว่ากระเป๋าดักทรัพย์อะไรยังไงแต่พี่จะมาบอกให้ว่ากระเป๋าดักทรัพย์ เป็นยังไงมายังไงนะคะ คือพอพี่นิดเปลี่ยนความคิดพี่นิดมาโพสต์ขายปุ๊บพี่ก็ขายได้เลยก็รับกำไรสามร้อยบาทต่อหนึ่งใบทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะนะคะ แค่ฟรีออเดอร์กระเป๋าดักทรัพย์หนึ่งใบค่ะนะคะวันนี้ลูกค้าเรียนรู้คลิปมหากาพย์ใช่ไหมคะลูกค้าจะมาเป็นตัวแทนกับพี่นิดก็ได้หรือไม่เป็นตัวแทนก็ได้นะคะแต่มันเสียโอกาสนะคะถ้าวันนี้เรา ใช้กระเป๋าดักทรัพย์เฮงแล้วอ่ะ เราฝึกจิตเราใช้วิธีการอธิษฐานจิตเป็นแล้ว มันเฮงกับชีวิตเราอ่ะถ้าเราไม่ขายมันก็ไม่ มันเสียดายนะคะที่เราได้ใช้สินค้าแล้วเราไม่ได้เงินคืนนะคะ พอ พี่จะบอกว่าทำยังไงพี่ถึงจะให้ได้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ มาเป็นของเราถ้าวันนี้คุณปรารถนาจะได้จริงๆคุณดูคลิปมหากาพย์ค่ะหนึ่งในเจ็ดวันหรือหนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยถ้าลูก บวกขาดลูกมีความสุข อธิขอลูกอธิษฐานขอการถูกหวยนะสมมติคุณอธิษฐานถูกหวยได้เงินมาฟรีแล้วลูกจะมาช่วยเหลือผู้คนหรือบางทีลูกขออธิษฐานจิตให้มียอดขายปังภายในหนึ่งเดือนได้หลักหลากหลายหมื่น หรือว่าได้เงินฟรีมาจากไหนแล้วถ้าลูกได้จริงๆอ่ะลูกจะมาบูชากระเป๋าดักทรัพย์เพื่อไปกำกับจิต เพื่อช่วยเหลือชีวิตลูกให้ชีวิตลูกดีขึ้น แล้วก็จะมาโพสต์ขายด้วยกันมาเป็นแสงสว่างด้วยกันค่ะ หรือว่าคุณไม่มาเป็นตัวแทนกับพี่ก็ได้ แต่คุณซื้อไปเนี่ยหนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย เราสามารถทำตามที่แม่ครูสอนวิธีการเปลี่ยนความคิดแล้วก็ดูแลจิตใจให้ดีเนี่ย แล้วมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น เรารู้สึกว่า เรารักตัวเองมากขึ้น แล้ว อืมทำไมเราได้ของขวัญของฝาก จากจักรวาลเยอะแยะบางคนถูกหวยใช่ไหมนี่แหละ แค่นี้คุณก็ดึงดูดได้แล้ว เหมือนคุณคิดอยากจะได้อะไรคุณก็ได้อะ ถ้าคุณได้เรียนรู้คลิปมหากาพย์อะชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบ ราวกับเสกได้เลยอะทำไมชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นได้อย่างนี้นะคะ ครูก็จะสอนหลักการวิธีคิดให้เราคิดยังไง ถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จ ขายของยังไงให้จับเงินล้านนะคะ ครูก็จะสอนไว้ใน ยี่สิบเอ็ด วันหมดเลยนะคะ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำอ่านะคะ พอเรารู้แล้วเราก็มาโพสต์ขายนะคะ พี่นี่ก็จะมาพูดถึงว่านี่นะคะ เราก็แนะนำตามหลักเลยว่า กระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยเจ้าของแบรนด์ทำมาเพื่อกำกับจิตนะคะ เพื่อให้เรามีจิตใจที่ดีอ่ะ มันเหมือนวันนี้เรา ลุกเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหม ถ้าเราคุมจิตใจให้เราดี แล้วก็คุมสมองให้เราเป็นคนคิดดีคิดดีพูดดีทำดีอ่ะ มันก็ทำให้เราเฮงปังเงินไหลเข้าเยอะๆนะคะ ก็ตัวนี้คือสัญลักษณ์เกือกม้านะคะ คนยุโรปก็จะรู้กันว่าเกือกม้าใครที่มีไว้ค่ะ ไม่ว่าจะทำค้าขายหรือธุรกิจอะไรอ่ะ ก็จะเจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะเฟื่องฟูตลอดกาลนะคะ แล้วก็จะมีมณีนพเก้าเป็นหิน มณีนพเก้าที่เป็นมงคลอ่ะ คนไทยเราจะรู้เลย คนที่แม่ๆค่ะ คนไทยนะคะ ส่วนมากที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ พูดถึงนะ ที่ชอบหินน่ะ จะรู้เลยว่า ความหมายของหินมณีนพเก้ามีความหมายดีมาก มีสีเขียวสีแดงนะคะ สีขาวก็เพชรนะคะ สีฟ้าเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดนตรี มีหลายอย่าง มี พลอย มี โกเมศ พี่จำไม่หมดนะคะ ความหมายดีมาก พี่อ่านความหมายแล้วค่ะนะคะ แล้วก็มี infinity ยิ่งสนุกยิ่งรวยค่ะ คือเงินจะถาโถมเข้ามาหาเราไม่มีสิ้นสุดค่ะทุกคน แล้วก็มีซิปสองตัวเป็นสีทอง บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ไว้เพื่อเตือนใจตัวเองว่า ไม่น่า ไม่ว่าชีวิตตอนนี้เราจะเป็นยังไง อีก อีกไม่นานหรอกนะ ชีวิตเราจะดีขึ้น เราจะรวยขึ้น อ่า นะคะ แล้วก็จะมีผู้คนมากมายมาคอยสนับสนุนให้ชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเรารวยขึ้นเองนะคะ จากการที่เรา ใช้กระเป๋าด้วย ขายด้วยเนาะ เออ สมมติเราใช้เราเฮงอ่ะ ใช้เราปัง เงินไหลเข้าเยอะมาก หรือทำให้เรามีความสุข มีสติอ่ะ คนอื่นเขาก็อยากจะได้แหละ คนอื่นเขาอยากจะซื้อกับเราแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็จะใส่เงินได้ถึงสามแสนสี่แสนค่ะ ลูกค้านะคะที่ มีเงินใส่ถึงสามสี่แสนบาทค่ะ คือต้องเหมาะสมมากกับการที่จะได้กระเป๋าดักทรัพย์ไปไปไว้ค่ะนะเพื่อใช้ในการตกกับจิตนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขโชคดีมีโชคลาภแล้วก็จะยิ่งมั่งคั่งมากขึ้น แต่ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะเป็นใครค่ะ สามารถอธิษฐานจิต ถ้าคุณเขาเรียกว่าศีลเสมอกันได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะ เขาเขาคู่ควรที่คุณคู่ควรที่อยากจะได้เขามาแล้วเขาเรียกอะไรปรารถนาเขาห้ามพูดคำว่าอยาก เขาเรียกอะไร คุณปรารถนาที่อยากจะได้ น้องไปช่วยจริงๆอ่ะเขาจะไปอยู่ด้วยนะคะกระเป๋าดักทรัพย์จะไปอยู่ด้วยค่ะง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะแบ่งปันวิธีการ กี่นาทีแล้วเนี่ย อธิษฐานจิตด้วยนะคะคือรูปทรงของท่อนไม้ค่ะนะคะ ท่อนไม้นี่หมายถึงบ่งบอกถึงความเจริญเติบโตค่ะของคนที่ได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ แล้วก็ ตัวหนังเนี่ยทำจากหนัง พี ยู เกรด เอ ทำลอกเลียนแบบนะคะ ของ แบรนด์เนมแท้ราคา สองหมื่นสี่ห้าหมื่น นะคะ เพราะว่าครูบอกว่าเวลาถือกระเป๋าแบรนด์เนมกระเป๋าดักทรัพย์ไปไหนมาไหนเดินเข้าห้างก็จะมีแบรนด์แต่ละแบรนด์ชมว่าอู้กระเป๋าอะไรคะสวยจังเลยนะคะบอกเลยใครเห็นก็บอกว่าสวยก็งามก็เห็นแล้วเหมือนตกหลุมรัก อยากได้อะนะเหมือนพี่นิดเห็นแล้วก็รู้สึกตกหลุมรักเลยค่ะนะว่า เราจะทำยังไงนะที่จะได้ให้เรามีเงินอ่ะนะได้เข้ามาอยู่กับเราทำไมสวยทำไมน่ารักทำไมรู้สึกว่าถือแล้วเรามีเสน่ห์อ่ะนะคะทำไมเรารู้สึกเหมือนมีบารมีอะไรสักอย่างเวลาเราได้ถือเขาอ่ะนะคะ มันก็ดูสวยอ่ะนะคะมันโดดเด่นนะคะและที่สำคัญค่ะใช้ได้นานค่ะนะคะ ใช้ได้นานเราไม่ต้องซื้อกระเป๋าบ่อยแต่ที่สำคัญหลักๆนะคะคนที่ซื้อกระเป๋ามงคลหรือกระเป๋าแพงๆอ่ะ เพราะเขารู้ว่าการใช้กระเป๋าหนึ่งใบ ไม่ใช่เกี่ยวกับแพงหรือไม่แพงค่ะแต่มูลค่าของมันเหมือนเหมือนดาราค่ะที่ซื้อกระเป๋าแพงๆนะคะเพราะอะไรคะนะคะเพราะว่าการซื้อแบรนด์เนมพอเขาเลิกใช้ค่ะเขาก็มาขายต่อได้กระเป๋าดักทรัพย์เหมือนกันนะคะ กระเป๋าดักทรัพย์ ขายต่อได้ไหม ถ้าเราซื้อมาขายอ่ะนะคะถ้าเราเราซื้อลงทุนซื้อหลายใบอ่ะมาขายก็ได้ได้ขายเหมือนกันแต่เป็นใบของเราเราไม่ขายใครเพราะว่าเราใช้เรามันเองนะคะเป็นการถ้าวันนี้เราใช้กระเป๋าดักทรัพย์หนึ่งใบใส่เงินได้ถึงสี่แสนบาทถ้าวันนี้คุณมีกระเป๋าดักทรัพย์ห้าร้อยใบก็เท่ากับคุณมี เงินเกือบกำไรของเขาในการขายกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะนะคะหลักแสนเลยนะคะถ้าสมมติว่าวันนี้คุณมีกระเป๋าดักทรัพย์แปดร้อยใบคุณก็จะได้กำไรเกือบสองแสนบาทค่ะเนี่ย มันเลิศมากมันเป็นอาชีพที่สุจริตค่ะใครๆก็ขายกันค่ะกระเป๋านะคะ คือมันต้องมีคนที่อยากได้แล้วค่ะ ราคาเท่านี้กับการเรียนรู้คลิปมหากาพย์ตั้งแต่พี่นิดเรียนรู้คลิปมหากาพย์ค่ะ ดึงดูดเงินเข้ามาบ้านมากกว่าหลักแสนค่ะนะคะถาโถมมาทุกทิศทุกทาง เรางงตรงที่ว่าเงินมันถาโถมมาจากทุกทิศทุกทางที่คือแบบมีคนเข้ามาช่วยครอบครัวเรานะคะนะคะขอบคุณมากๆค่ะสักวันหนึ่งถ้าครอบครัวเรามืนตาอ้าปากชีวิตเราดีขึ้น เราก็ ไม่ลืมบุญคุณพวกคุณที่ช่วยเหลือเราแน่นอนค่ะ ที่สำคัญค่ะนะคะพี่นิดก็นี่แหละทุกวันนี้มาแบ่งคืนค่ะ แบ่งปันคืนสู่สังคมนะคะ เพราะว่า ความรักที่เรามีอยู่เราไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เราก็อยากจะให้ ให้น้องให้น้าให้ญาติพี่น้องเราที่เขาคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาให้เขาเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเขาเองนะคะ ถ้าเชื่อลองเชื่อ มันก็จะเฮงแน่นอนค่ะ ขนาดยังไม่ทันจะใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะ บางคนถูกหวยแล้ว แค่ให้ดูคลิปเฉยๆ ชีวิตก็ถูกหวยแล้ว ชีวิตก็ดีขึ้น มีความสุขไปอีกค่ะนะคะ เราให้คลิปมหากาพย์เราเชื่อไหมว่าเราไม่ได้หวังที่อยากจะขายของอย่างเดียวนะ เราแค่อยากจะช่วยคน ให้เขา มีความสุขแล้วก็ ดึงดูดเงินได้ บางคนถูกหวยอะนะคะ แค่นั้นบางคนก็ ขายของเป็น บางคนก็เฮ้ยมันโชคดีหลายอย่างอะนะคะ แค่นั้นเอง ถ้าวันนี้คุณรู้ความลับแล้วก็อย่าเก็บความลับไปคนเดียวนะคะ บอกตัวแทนหรือบอกผู้คนด้วยกันว่านะชีวิตเราเนี่ยก็ดีขึ้นได้จากการแค่เปลี่ยนความคิดเองค่ะ แล้วก็ปรับจิตปรับใจให้มีความสุขเท่านั้นเองก็จะทำให้ชีวิตเราเฮงปังมากขึ้นค่ะทุกคน อ่ะเมื่อกี้พี่นิดบอกว่าพี่จะมาแบ่งปันคาถาเรียกเงินนะคะอ่ะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะ หรือไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์อ่ะก็เอาไว้กำกับจิตเองตัวเองก็ได้จะได้ใจเข้มแข็งค่ะนะคะพี่ก็ชอบนะคะ เวลาเห็นเงินใช่ไหมเราแค่มองเงินค่ะเงินก็จะไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินทองไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันมีเงินเหลือเฟือนะคะ เมื่อทุกครั้งนะคะ คุณ มีเงินติดตัวเท่าไหร่ก็ช่างค่ะให้รู้สึกว่าฉันมีเงินเหลือเฟือ เดี๋ยวเงินก็จะไหลมาเทมาทุกที่ทุกทางเข้ามาหาฉันเอง ที่สำคัญไม่ใช่แค่โปรแกรมจิตนะว่าเราเหลือเฟือเราต้องลงมือทำด้วยนะเออโอกาสไหนล่ะที่มันทำให้เรามีเงินมากขึ้นเราก็ลงมือทำเราก็ลองทำดูไม่เสียหายเหมือนวันนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมองเห็นโอกาสที่ไม่มายื่นให้นะคะ ก็ลองมา ลองฝึกจิตนะคะ ใน ยี่สิบเอ็ด วันแล้วก็มาขายของออนไลน์ด้วยกันนะคะ วันนี้ได้ขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้หนึ่งใบ คุณก็ได้กำไรตั้งสามร้อยบาทค่ะ เหลือเก็บ โอ้หลายบาทอยู่นะทุกคนพี่นิดขายได้สองใบนะ น้ำหอมสองขวดก็เป็นเท่ากับสี่ใบแล้วกันนะอ่ะมา เราจะสอนให้คุณขายได้มากกว่านั้น ถ้าวันนี้พี่นิดคิดในใจว่าถ้าพี่สามารถสอนให้ทุกคนขายกระเป๋าดักทรัพย์อ่ะ ได้คนละใบคนละใบแปดร้อยคนอ่ะ แค่นี้พี่ก็มีความสุขแล้วนะคุณได้เงินสามร้อยบาทอ่ะถ้าคุณเห็นคุณเห็นค่า ในตัวเองแล้วก็เห็นค่าในค่าเงินอ่ะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ดูถูกเงินอ่ะนี่สามร้อยบาททำไมน้อยจังอ่ะ ไม่เอาหรอกก็ไม่ได้นะ หรือหรือร้อยหรือเงินเงินหมื่นเงินแสนก็จะไม่หาคุณเลยแล้วคุณบอกเฮ้ยพี่กำไรตั้งสามร้อยบาทอ่ะหนูเอาหนูทำหนูรับโอกาสนี้หนูจะเรียนรู้ฟรีพี่แต่หนูจะดึงดูดเงินมาฟรีออเดอร์ให้ได้นะเออบางทีคุณอาจจะถูกหวยก็ได้นะคุณมาฟรีออเดอร์กระเป๋าดักทรัพย์หนึ่งใบอ่ะหรือลูกค้า มีเงินอยู่แล้วลูกค้ารวยอยู่แล้วอ่ะแต่ลูกค้าไม่มีความสุขเลยอ่ะลูกค้าไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์แล้วลูกค้ามีความสุขอ่ะแล้วยอดธุรกิจหรืออะไรปังๆมากขึ้นหรือชีวิตรู้สึกว่ามันมีความสุขผิดหูผิดตาจากก่อนหน้านี้นะคะ ลูกค้าค่อยมารับกระเป๋าดักทรัพย์ไปช่วยนะคะ มีเขาไว้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีความสุขนะ ชีวิตเราถึงจะดีขึ้น เราต้องคิดบวกนะเราต้องลงทุนลงมือทำเยอะๆนะ มันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะ หลักๆคือเราอยากจะมีอิสรภาพในด้านการเงินค่ะตัวพี่เองนะคะ เพราะว่าทุกเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ทุกด้านของชีวิตเรามันมันไม่ดีอ่ะ เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนเรียนรู้คลิปมหากาพย์ด้วยกันค่ะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมีความสุขทุกด้านของชีวิตอ่ะนะคะ เงินทองมันจะได้ไหลมาเทมาค่ะนะคะเรียนอยากจะขายของดีอยากจะขายของปังเรียนรู้ฟรีก็จะขายของเป็นแล้วค่ะนะคะ บ๊ายบายนะคะวันนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้นะคะก็ไปอีกสิบหกนาทีนะสิบหกวินาทีแล้วมั้งสิบเจ็ดนะคะก็นะคะ <coughs> ขอบคุณน้ำเสียงที่ทรงพลังว่าจะจบแล้วค่อยมาให้ น้ำเสียงจะพอนะพี่น้อง <coughs> ขอแห่ง นั่นแหละนะคะถ้าใครที่มองเห็นโอกาสที่พี่นิดมายื่นให้วันนี้นะคะสนใจนะคะก็ฟรีออเดอร์นะคะหรือไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์นะคะยี่สิบเอ็ดวันที่แม่ครูสิตาสอนได้เลยค่ะบอกเลยว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณจะได้อะไรหลายอย่างค่ะคุณจะได้วิธีคิดคุณจะได้วิธีการปรับจิต มันจะทำให้ตัวเราเองนี่แหละมีความสุขมันไม่ได้ทำให้เราเป็นใครนะคะมันทำให้ตัวเราเองนี่แหละมีความสุขนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตในสิ่งที่เราต้องการแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ทุกอย่างอะค่ะต้องลองด้วยตัวเองค่ะต้องเชื่อด้วยตัวเองมันถึงจะรู้ว่าเฮ้ยในสิ่งที่พี่นิดมาแบ่งปันอ่ะ มันเกิดขึ้นได้จริงค่ะนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณที่มาสนับสนุนค่ะนะคะเพื่อนๆแม่ๆทั่วโลกนะคะ